สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนกรกฎาคม 2564 คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีเมถุน จะดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพตามลำดับค่ะ จะมาดูนะคะว่าชาวราศีเมถุนมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ สำหรับไพ่ของคุณนะคะหยิบมา Wheel of Fortune นะคะ เรื่องของการงาน ชาวราศีเมถุน เดือนกรกฎาคม สถานการณ์จะพลิกผันกลับมาดีขึ้น ความรู้สึกของคุณที่เบื่อหน่ายต่อการทำงาน หรือเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ หรือมีเรื่องขัดแย้งกับคนในสายงาน เดือนกรกฎาคมผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไปช่วยไกล่เกลี่ย แล้วทำให้คุณกับเพื่อนร่วมสายงานนะคะ หันกลับมาเข้าใจกันและร่วมมือกันทำงานนะคะทำให้งานนั้นมันก้าวหน้า แล้วทำให้คุณมีกำลังใจที่จะทำงาน แต่ว่า Wheel of Fortune ก็ยังเป็นช่วงที่คุณก็อย่าได้ประมาทในการทำงานในการประกอบกิจการใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้คุณค่อยๆทำค่อยๆคิดไป คนที่คิดอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง คุณก็ขอเป็นช่วงที่คุณขอเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ถ้ามีบางคนอยากจะขอเปลี่ยนไป อยู่แผนกอื่นที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนจะเมตตานะคะ แต่ Wheel of Fortune ก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่นะคะจะมอบหมายให้คุณไปดูแลงานในสาขาอื่น ที่อยู่ตามต่างจังหวัด หรือคุณจะต้องไปช่วยเหลือแผนกอื่นอย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้น ชาวราศีเมถุนก็คงจะต้องเตรียมสุขภาพร่างกายหรือวางแผนการทำงานให้ล่วงหน้าไว้ก่อนจะดีค่ะ แต่การทำงานของคุณนะคะ มันก็มีบ้างค่ะที่บางทีคุณจะนำเสนออะไร ก็ยังมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องอดทนกับคำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ถ้าท่านที่เป็นข้าราชการนะคะ ก็มีการที่ปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุน หรือคนที่หางานอยู่มานานแล้วก็มีโอกาสนะคะ บางทีจะได้งานแบบไม่คาดฝันนะคะ แต่ทีนี้เรื่องของการเดินทางไกลนะคะ งานทางไกล อันนี้ถ้าหากคิดจะไปทำงานทางไกล หรือคิดจะไปต่างแดน ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการติดต่อประสานงาน จะเป็นเรื่องของการใช้เน็ตใช้ออนไลน์นะคะ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์มากขึ้นอย่างเงี้ยทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยได้ลูกค้าเข้ามานะคะ ถ้าท่านที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ จะดูเรื่องของการเงินกันค่ะ การเงินก็คือเด็กถือดาบ นะคะ เด็กถือดาบ การเงินยังใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ ช่วงกรกฎาคมรายจ่ายเกินตัว บางทีจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกล บางทีเป็นเรื่องของยวดยานพาหนะที่จะต้องเปลี่ยนหรือซื้อใหม่ และก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือ การให้หยิบยืมและไม่ได้คืน นะคะแล้วตัวเองจะต้องรับผิดชอบนะคะแต่ก็ต้องระวังการเงินอาจจะสูญหายหรือถูกขโมยได้นะคะโดยภาพรวมคุณจะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะเด็กถือดาบเขาก็เตือนว่ายังใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ จะดูเรื่องของครอบครัวกันค่ะ ครอบครัวเด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญก็จะเป็นเรื่องของ ความรักยังมั่นคงดีแต่ก็เป็นเรื่องของ ทิฏฐิมานะหรือแบบว่างอนกันนะคะบางทีก็จะเป็นเรื่องของว่าไม่คุณก็ แฟนนะคะที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งต่างคนก็ต่างไม่ค่อยมีเวลาในด้านของการทำมาหากินเลยไม่ค่อยจะได้เอาใจใส่กันมากนะก็เกิดการหวาดระแวงหรืองอนกันแต่โดยภาพรวมก็มั่นคงดีนะคะบางทีก็จะได้โชคลาภจากคนรักด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องของคนที่สถานะเป็นแฟนกันนะคะ The Tower The Tower อันนี้จะต้องระวังคำพูดระวังการบอกเลิกแบบไม่คาดฝันบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องกลายเป็นถูกบอกเลิกนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย The Tower นี่มันก็อาจจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาก่อนหน้านี้นะคะบางทีจะเป็นเรื่องของ ทั้งมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นเรื่องของการที่คบกับแฟนมาเนี่ยแฟนก็อาจจะ มีปัญหากับเครือญาติของคุณเองหรือตัวของคุณเองพยายามปรับตัว กับเครือญาติของแฟนก็ เหมือนกับไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่นะคะเพราะงั้นเนี่ย เป็นแฟนกันก็เลยความสัมพันธ์อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ สถานะโสดนะคะ The Chariot ค่ะ The Chariot คุณอาจจะได้ พบเจอคนที่ถูกใจคนที่ทำงานเก่งนะคะในสายงานเดียวกันหรือการไปเข้าร่วมประชุมสัมมนานะคะแต่ว่าการดูใจหรือการคบหากันก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยหนึ่งทั้งตัวคุณกับคนที่พูดคุยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดก็ยังสถานะโสดนะคะเพียงแค่ว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีคนคุยหรือยังไม่ได้ที่คิดอยากจะคบใครจริงจังนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะราชินีถือดาบราชินีถือดาบก็ระมัดระวังเรื่องของกระดูกสันหลังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมคือการทำงานหนักเกินไปเลย การนั่งกับที่นานๆนะคะเพราะงั้นเลือดลมอาจจะไหลเวียนผิดปกตินะคะเพราะงั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนจะต้องออกกำลังกายและก็ระวังเรื่องของการเดินทางไกลด้วยค่ะและก็ ราชินีดาบนี่ก็ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ วันนี้ดูดวงสำหรับชาวราศีเมถุนก็ดูแบบกว้างๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ